วันนี้มาทำอาหารเช้ากินกันนะคะ อาหารเราเมนูวันนี้ก็มีน้ำปั่นผักกับผลไม้สูตรเดิม กล้วยสับปะรด ใบโหระพา มะนาว มะขามป้อม เมล็ดแฟลกซ์ แล้วก็โกจิเบอรี่ สูตรนี้ก็ต้านอนุมูลอิสระสูงค่ะ Today I want to make pineapple smoothie. Ingredients we have: pineapple, basil leaf, lemon, banana, flaxseed, goji berry, gooseberry. We put everything together and blend. Let's see. แล้วก็วันสลัดวิธีการทำสลัดของเรา เราใช้ผักหลากสีนะคะ ก็จะได้จากแครอท กะหล่ำม่วง กะหล่ำขาวนะคะ แล้วก็พริกสามสี สีเขียว สีแดง สีเหลือง ซึ่งต้านอนุมูลอิสระสูง วันนี้เป็นอะไรที่ง่ายๆ ทานง่ายๆตอนเช้านะคะ ซึ่งสลัดเราก็จะส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากก็จะมีเกลือดำนะคะ เราใส่เกลือดำแล้วก็น้ำมันมะกอก แล้วก็มีงาคั่วจะเป็นงาดำกับงาขาว แล้วก็ผงสาหร่ายโรยใส่ในสลัดเลยนะคะ ถือว่าสลัดจานนี้มีโปรตีน วิตามิน อุดมไปด้วยไฟเบอร์ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง น้ำมันมะกอกเราก็จะใส่ชอบประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง เกลือดำก็ปลายช้อนนิดนึง This is my salad. Ingredients we have cabbage, purple cabbage, carrot, pepper, yellow pepper, red pepper, green pepper. And I add lemon, olive oil, black salt. Mix everything together. That's it.
ก็พร้อมที่จะทานแล้วนะคะ สลัดพร้อม น้ำพร้อม เพื่อนๆมาทานสลัดด้วยกัน And I'm ready to eat. Would you like to come to share with me? Thank you. If you like this clip, please share and subscribe. Thank you. ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตาม ขอบคุณมากค่ะ